สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาต่อจากครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องวงกลมหนึ่งหน่วยไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาต่อเรื่องค่าของฟังก์ชันไซน์และโคไซน์ เรามาดูกัน ค่าของฟังก์ชันไซน์และโคไซน์อ่ะเรามีดังรูปนี้นะคะ รูปนี้ ตรงนี้ให้เป็นพิกัด x y ตรงนี้พิกัดของมันคืออะไร พิกัดของมันคือ x และลบ y แบบนี้ จากรูปนะคะ จากรูป เราก็จะสามารถสรุปได้ว่า ค่า x มันเท่ากับ cos เซตาใช่ไหมคะ อันนี้เดี๋ยวเราสรุปใน พิกัดแรกก่อน คือพิกัด x y ค่า x มันคือ cos เซตา ค่า y ล่ะ ค่า y มันคืออะไร มันก็คือค่า sin เซตาใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้คือพิกัด x y นะคะ ต่อไป เรามาดูที่พิกัด x ลบ y กันบ้าง อันนี้คือพิกัด x ลบ y ทุกคนคิดว่า จะสรุปยังไง จำได้ไหมที่ครูเคยบอกว่า ถ้าวัดมุมไป ตามทิศทางทวนเข็มนาฬิกา ค่ามุม เซตาเนี่ยจะเป็นบวก เพราะฉะนั้นตรงเซตาตัวนี้ก็จะเป็นบวก แต่ถ้าสมมติเราวัดตาม วัดตามเข็มนาฬิกา ค่าเซตาของเราจะเป็นลบ อ่ะ อันนี้ อ่ะ เมื่อเราได้แบบนี้มาปุ๊บ เราก็จะเอามาสรุปเลย ค่า x มันก็มันก็จะยังเป็น cos อยู่เหมือนเดิม ก็ได้เป็น x เท่ากับ cos ลบเซตา อ่ะ ส่วน y ล่ะ ก็จะเป็นลบ y ใช่ไหมคะ เราก็จะเอามาทั้งอันเลย ก็จะเป็นลบ y จะเท่ากับ ค่า sin ลบเซตา เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม ซึ่ง คือ สรุปได้เป็นค่า sin ลบเซตาได้เท่ากับ ลบ sin เซตา แบบนี้ ค่า cos ลบเซตาได้เท่ากับ cos เซตา อ่ะ อันนี้นะ อันนี้คือสิ่งสำคัญ เน้นไว้ก่อน อันนี้ จำไว้ว่าถ้าไซน์เป็นมุมลบ ค่าที่ได้ออกมาก็จะเป็นลบไซน์แต่ถ้า cos มุมติดลบ ค่าที่ได้ก็จะได้ cos ปกติ อ่ะ ที่แตกต่างคือตรงนี้ นิดเดียว เรามาดูตัวอย่างเลย ตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่าจงหาค่าของไซน์ลบพายส่วนหกและ cos ลบพายส่วนหก จากที่เราหามาอย่างขยันขันแข็ง ใช่ไหม ค่าไซน์พายส่วนหกคืออะไร มันคืออะไรนะพายส่วนหก อ่ะมีวิธีจำอย่างอย่างนิดหนึ่ง ส่วนหก มันจะเป็น มุมสามสิบ ส่วนสามเป็นมุมหกสิบ แบบนี้ มันจะสลับกันเล็กน้อย หก สาม สาม หก อ่ะ ค่าไซน์ลบพายส่วนหกมันจะได้เท่ากับ ค่าลบไซน์ พายส่วนหก ซึ่ง ค่าไซน์พายส่วนหกคือได้เท่าไหร่ มันคือมุมอะไร มุมสามสิบใช่ไหมไซน์สามสิบองศาได้เท่าไหร่นะ มันก็คือหนึ่งส่วนสองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไซน์ลบพายส่วนหกมันจะได้เท่ากับลบหนึ่งส่วนสองเป็นคำตอบ อ่ะ แล้วอีกหนึ่งตัว คือเขาให้หาค่า cos ลบพายส่วนหก ซึ่งจากสูตรเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ที่เขาบอกว่า cos มุมลบจะได้เป็น ค่าเท่ากับ cos มุมบวก นี่เลย คืออันนี้ cos ลบพายส่วนหกได้เท่ากับ cos พายส่วนหกซึ่งค่า cos พายส่วนหกของเราคือเท่าไหร่ cos สามสิบองศาใช่ไหมคะ ก็คือ root สามส่วนสอง อ่ะนี่ เราก็ได้แล้ว ค่าที่เขาให้หาก็คือ sin ลบพายส่วนหกมันจะได้เท่ากับลบหนึ่งส่วนสองและ cos ลบพายส่วนหกมันจะได้เท่ากับ root สามส่วนสอง อ่ะเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างนี้เขาบอกว่าจงหาค่าของ sin ลบพายส่วนสี่ และ cos ลบพายส่วนสี่ จำได้ไหมสูตรเมื่อกี้เลยก็คือถ้าเป็น sin มุมติดลบ จะได้ค่าเท่ากับลบ sin มุมบวก แต่ถ้า cos มุมติดลบ จะได้เท่ากับ cos มุมบวกแบบนี้ อ่ะเรามาหาเลย เขาให้หาค่าไซน์ลบพายส่วนสี่ใช่ไหมคะ มันจะได้เท่ากับลบไซน์มุมพายส่วนสี่อ่ะแบบนี้ ซึ่งพายส่วนสี่พายส่วนสี่คือมุมเท่าไหร่คะ คือมุมสี่สิบห้าองศา ก็จะได้เป็นเท่ากับ ลบรูทสองส่วนสอง อ่า อันนี้คือคำตอบของค่าไซน์ลบพายส่วนสี่ ต่อไป ค่า cos ค่า cos ลบพายส่วนสี่ ก็จะได้เท่ากับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ มันก็จะได้เป็นค่า cos มุมบวกใช่ไหมคะ แบบนี้ ค่า cos มุมบวกคือ cos สี่สิบห้าองศาได้รูทสองส่วนสองอ่า เป็นคำตอบ นี่เลย เราเสร็จแล้วทั้งสองข้อปั๊บปั๊บง่ายไหมคะ สิ่งที่เราต้องจำให้ได้คือพายส่วนสี่คืออะไร พายส่วนหกคืออะไร พายส่วนสามคืออะไร อ่านี้คือเราต้องรู้แหละพายส่วนสองอ่ะพายส่วนสองคืออะไร อันนี้เราก็ต้องรู้ อ่า อ่า ทีนี้ ทีนี้เรามาดูซิ ถ้าสมมติว่าเขาต้องการหาค่าของเซตา เมื่อเซตาเนี่ยมันมีมีค่ามากกว่าสองพาย เราจะหายังไงดี อ่า เราก็จะหาโดย เขียนเซตาเนี่ยให้มันอยู่ในรูป สอง n พายบวกอัลฟา เมื่อ n เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มบวก และ ศูนย์ นี่อัลฟาเนี่ยมันมากกว่าศูนย์และน้อยกว่าสองพาย เมื่อเราเขียนให้มันอยู่ในมุมนี้แล้วปุ๊บ เราจะสามารถสรุปเป็นสูตรได้คือ อ่านี่คือสูตรอีกหนึ่งสูตร ไม่สิ อีกสองสูตรแล้วกัน ก็จะเป็น ไซน์ สอง n พายบวกเซตานะคะ ได้เท่ากับ ไซน์เซตาค่ะ cos ล่ะ cos สอง n พายบวกเซตา ได้เท่ากับ cos เซตาอ่า อันนี้ อันนี้มาอีกหนึ่ง และสอง อ่า จริงๆ อันนี้ก็ ไม่ต้องจำอะไรมากก็ได้ เพียงแค่ว่าเราสามารถดูรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ยังไงอ่ะเรามาดูเรามาดูเราลองมาดูโจทย์ โจทย์นี้เขาบอกว่าจงหาค่าของ ไซน์ ยี่สิบห้า พายส่วนสี่และ cos ลบ ยี่สิบเจ็ด พายส่วนหกอ่ามันมี cos มุมลบมาด้วยแฮะ ทำไงนะ cos มุมลบ cos มุมติดลบใช่ไหมคะมันจะได้เท่ากับค่า cos มุมบวกเนาะ อ่ะแบบนี้ เรามาหาที่เรามาเริ่มหาที่ค่า ไซน์ก่อนเลยค่ะ ไซน์ ยี่สิบห้า พายส่วนสี่ หายังไงดีอะมุมเยอะมากเลยอะ ก็คือเราจะต้อง ดูซิ ส่วนสี่เนี่ยบวกกัน บวกกับพายส่วนสี่เนี่ย ตัวหน้าบวกกับอะไรที่เป็นพายส่วนสี่แล้วมันได้ยี่สิบห้าพายส่วนสี่ คืออะไร ก็คือก็คือก็คือยี่สิบสี่พายใช่ไหมคะ เมื่อเป็นยี่สิบสี่พายบวกกับพายส่วนสี่ เอาใหม่ค่ะเมื่อเป็นยี่สิบสี่พายส่วนสี่บวกกับพายส่วนสี่เนี่ยตรงนี้ด้านใน มันรวมกันแล้วได้ยี่สิบห้าพายส่วนสี่ใช่ไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้น ได้เป็น ไซน์ หกพายบวกกับพายส่วนสี่ใช่ไหมคะอ่ะเมื่อได้แบบนี้มาแล้ว เท่ากับ ตรงนี้ เลขหกเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเมื่อกี้ได้อย่างไรคะ เราก็จะเขียนให้อยู่ในรูปไหนรูปไหนนี่รูปนี้ สอง n พายใช่ไหมคะ ก็เขียนเป็นสองคูณสามพาย อ่ะอันนี้ก็คือได้หกพายแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น เราก็จะได้เป็นค่าไซน์ พายส่วนสี่ ซึ่งค่าไซน์พายส่วนสี่ของเราคือ รูทสองส่วนสองใช่ไหมคะอ่ะเป็นคำตอบ เนี่ยเป็นไง จริงๆตรงเนี้ยตัวเนี้ย เราก็ดูส่วนไปก่อนก็ได้ว่ามันเป็นส่วนสี่แล้วตรงด้านหลังเนี่ยมันยังไงมันก็ต้องเป็นพายส่วนสี่ แล้วพอเป็นพายส่วนสี่ปุ๊บแล้วเราจะหาตัวไหนดีอะเราหาเลขอะไรดีให้มาบวกกันแล้วมันได้เป็น ค่ามุมของตัวหน้าตัวนี้ หาเลขอะไรก็ได้อ่า ต่อไป เรามาดูที่ค่า cos กันบ้าง ค่า cos ลบยี่สิบเจ็ดพายส่วนหก ซึ่งจากสูตรที่เราเรียนไปเมื่อกี้ ค่า cos มุมลบใช่ไหมคะมันก็จะได้เป็นค่า cos มุมบวก อ่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราจะทำยังไงดี ในวงเล็บด้านในเราจะแยกออกมาเป็นยังไงดีคะ เราก็จะแยกได้เป็น อ่ะ ด้านหลังไว้พายส่วนหกก่อนเลย พายส่วนหก เอาอะไรมาบวกกับพายส่วนหกดี แล้วมันได้ยี่สิบเจ็ดพายเนี่ย มีไหม ไม่มี ไม่มีถูกปะ เพราะว่าข้างหน้ามันต้องเป็นยี่สิบหกพายส่วนหก แล้วมันจะตัดเลขไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรามาดูอีกหนึ่งวิธี วิธีนี้คือเราจะเอา ยี่สิบเจ็ด ตั้งหารด้วยหก เราจะทำไงก็ได้ให้มันเป็นจำนวนเต็มที่ใกล้เคียงกับ ยี่สิบเจ็ด ทั้งมากที่สุด อย่างเช่น หก อะไรที่ หก คูณกับอะไรเราได้ใกล้เคียงกับ ยี่สิบเจ็ด ที่สุด คือ หก สี่ ใช่ไหมคะ หก สี่ ยี่สิบสี่ เนาะ อ่ะ ด้านหน้าก็จะเป็น สี่ พาย บวก เป็น ยี่สิบสี่ แล้วใช่ไหมคะ ยี่สิบสี่ ขาดอีก สาม ก็จะเป็น สาม พายส่วนหก อ่ะ แบบนี้ งงไหม ก็คือเราจะเอา หก หก หาร ยี่สิบเจ็ด อะค่ะ ยี่สิบเจ็ด ตั้งหารด้วย หก พอหารปุ๊บแล้วได้เป็นจำนวนเต็ม ค่าจำนวนเต็มที่มากที่สุด เราก็เอามาใส่ด้านหน้า พอใส่ด้านหน้าปุ๊บ และขาดอีกเท่าไหร่ เราก็เอาไปบวกต่อด้านหลัง อ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ได้รูปอย่างที่เราเขียนแล้ว มันคือ สองคูณสอง พาย รูปที่เราต้องการคืออะไร ก็คือ cos cos อะไร cos สอง n pi บวก เซตา มันจะได้เท่ากับ cos เซตา นะคือนี้ คือรูปที่เราต้องการเขียน เราก็ได้แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะเอาตัวด้านหลังเนี่ยมาใส่แทน ค่าที่ได้ก็คือ cos สาม พายส่วนหก ซึ่ง cos สาม พายส่วนหก เราสามารถตัดเลขได้ ได้เป็น cos พายส่วนสอง ใช่ไหมคะ เท่าไหร่ นี่ สาม หก ได้สอง เป็น cos พายส่วนสองแล้ว ซึ่ง cos พายส่วนสองของเราได้เท่าไหร่คะ ได้เป็น cos เก้าสิบ องศาเนาะ cos เก้าสิบ องศาได้ ศูนย์ ค่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนี่เลย ค่า ไซน์ ยี่สิบห้า พายส่วนสี่ เราจะได้เท่ากับ รูทสองส่วนสอง และค่า cos ลบ ยี่สิบเจ็ด พายส่วนหก ได้เท่ากับ ศูนย์ นั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาดูตัวนี้ ตัวอย่างสุดท้าย จะฝากไว้เป็นการบ้านดีไหมนะ อ่ะ เดี๋ยวฝากเป็นการบ้านคือ ให้ทุกคนหาค่า cos สิบสามพายส่วนสาม อันนี้เป็น homework homework เลย อย่าลืมส่งกันด้วยนะคะ ทุกคน ต่อไป เรามาดูที่ ค่าไซน์ลบเจ็ดพายส่วนสามกันบ้าง ค่าไซน์ลบเจ็ดพายส่วนสามอ่ะอันนี้ที่เราสูตรเมื่อกี้เลย สูตรแรกๆเลยมันคือสูตรอะไร สูตรค่าไซน์มุมลบใช่ไหมคะ พอค่าไซน์มุมลบปุ๊บมันจะได้เป็นลบค่าไซน์มุมบวก อ่ะแบบนี้ แล้วมีอะไรอีกที่เราต้องใช้ในข้อนี้เลย ข้อนี้ที่เราต้องใช้คือค่าไซน์ สอง n พายใช่ไหมคะ บวกอัลฟา เอ้ย ไม่ใช่ค่ะขอโทษ บวกเซตา มันจะได้เท่ากับไซน์เซตานั่นเอง อ่ะ ทีนี้เรามาทำต่อ ค่าไซน์ลบเจ็ดพายส่วนสามมันก็ได้เป็นลบไซน์เจ็ดพายส่วนสาม อ่ะ ทีนี้ทำไงดีนะ ทำไงให้มันเขียนแล้วมันคิดง่ายดี นี่เลยทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นจำนวนเต็มที่มากที่สุด ซึ่งเต็มมากที่สุดคือสองใช่ไหมคะ มันคือสามคูณสองได้หกเนาะ ก็จะเป็นหกพายส่วนสามบวกกับพายส่วนสามอ่ะ ด้านในรวมกันได้เจ็ดพายส่วนสามแล้วถูกต้องไหมคะ อ่ะ จากนั้นด้านหน้าก็จะเป็นสองพายบวกพายส่วนสามซึ่งสองตัวนี้เราสามารถแยกออกเป็นสองคูณหนึ่งพายใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็ตรงสูตรตามนี้แล้ว เราก็เอามาตอบเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นค่าลบไซน์พายส่วนสามก็คืออันเนี้ยถ้าเราได้ตามรูปแบบนี้แล้ว ถ้าเอางี้ถ้าสมมติว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นเลขคู่นะคะ ถ้าเป็นเลขคู่ เราเอาตัวด้านหลังมาตอบมาใส่ได้เลย อย่างอันนี้เป็นเลขคู่แล้วมันคือสอง เพราะฉะนั้นเราก็จะหาค่าลบไซน์พายส่วนสามเราก็จะดึงตัวนี้ลงมาใส่อ่ะ ลบไซน์พายส่วนสามพายส่วนสามมันคือเท่าไหร่นะ มุมอะไรนะ มันคือมุมหกสิบองศาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนี้ก็คือหาค่าลบไซน์หกสิบองศา ซึ่งไซน์หกสิบองศามันมีค่าเป็นรูทสามส่วนสองใช่ไหมคะ อ่า อันนี้ เมื่อมันเป็นลบรูทสามส่วนสองแล้วอย่าลืมด้านหน้ามันมีลบอยู่เอามาใส่ด้วยนะคะ อ่า นี่เลยได้คำตอบแล้วคำตอบของเรา ค่าไซน์ลบเจ็ดพายส่วนสามเนี่ยมันจะได้เท่ากับลบรูทสามส่วนสองอ่า ทีนี้อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมค่าคอสสิบสามพายส่วนสามกันด้วยนะคะ อย่าลืมทำอ่ะ งั้นวันนี้เราเรียนอะไรไปบ้าง เดี๋ยวมาทบทวนสูตรก่อนเลย สูตรที่เราเรียนไปตั้งแต่ต้นเลย มีอะไรบ้างคะ ก็จะมีสูตรมุมลบใช่ไหมคะ สูตรเป็น เอ่อ เดี๋ยวเขียนไว้สูตรมุมติดลบ ก็จะเป็นไซน์ลบเซตาจะได้เท่ากับลบไซน์เซตา คอสลบเซตาจะได้เท่ากับคอสมุมบวก อ่ะ อันนี้คือสอง เรียกว่าเป็นหนึ่งสูตรละกัน อันนี้หนึ่งสูตร ต่อไป เป็นอะไรอ่ะ เป็นสูตรมุมมากกว่าสองพาย สูตรมุมมากกว่าสองพายก็จะมีไซน์สอง n พายบวกเซตาได้เท่ากับไซน์เซตา cos สองโอ้ยสอง n พายบวกเซตาได้เท่ากับ cos เซตาอ่ะอันนี้คือสูตรที่สองอืมอันนี้นะคะ วันนี้เราก็เรียนเท่านี้ โอเคค่ะ ไปพักผ่อนได้ แล้วเจอกันใหม่วันหน้า ขอบคุณค่ะ